สวัสดีครับ Q TAYMEE ครับแล้ววันนี้อยู่กับหูฟังที่เท่ที่สุดเลยนะครับ และต้องบอกว่ามากับความสามารถอย่างไมค์คู่เวลาคุยโทรศัพท์เนี่ยก็จะมีระบบ ENC ตัดเสียงรบกวนให้นะครับ นอกจากนั้นใครเล่นเกมก็มี game mode ให้ด้วย และสามารถปรับ EQ ได้เองอีกต่างหากนะครับ กับ soundpeats Clear ตัวนี้มากับราคาเพียง 799 บาทเท่านั้นครับ
ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะครับกับดีไซน์ที่เรียกว่าโดดเด่นสุดๆแล้วก็เท่สุดๆเลยกับดีไซน์ที่ผสมผสานความโปร่งใสนะครับทำให้ดูเป็นแบบ futuristic แบบสุดๆเลย เรียกว่าโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากหูฟังในตลาดที่มีอยู่ในตอนนี้นะครับทั้งตัวเคสเองก็มีส่วนผสมที่เป็นสีขาวแล้วก็ทับด้วยวัสดุใสนะครับรวมไปถึงฝาที่เป็นแบบใสโชว์ตัวหูฟังให้เห็นกันเลยนะครับและตัวหูฟังเองก็มีส่วนที่เป็นพลาสติกขาวและก็ส่วนที่เป็นแบบใสนะครับโชว์ส่วนประกอบด้านในให้ดูด้วย ส่วนโลโก้สีขาวตรงหูฟังก็จะมีคำว่า Hear Your Imagination ครับ และตัวหูฟังเองก็เป็นแบบ In-ear นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 151 กรัม ส่วนด้านล่างหูฟังข้างในนะครับ จะเห็นคำว่า soundpeats แล้วก็ชื่อรุ่น Clear อยู่นะครับ รวมไปถึงเป็น USB-C แล้วก็มีปุ่ม Reset ด้วยครับการสวมใส่ต้องบอกว่าใส่สบายนะครับ แล้วก็แน่นดีไม่หลุดง่ายนะครับ ถ้าแน่นไปหรือว่าหลวมไปเนี่ยเขาก็มีตัว earbuds นะครับอีก 2 ขนาดให้เลือกเปลี่ยนในกล่องได้ด้วย ซึ่งพอเราเลือกไซส์ได้ถูกต้องแล้วเนี่ยเราก็สามารถใส่ทำกิจกรรมต่างๆ การออกกำลังกายต่างๆเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ และที่สำคัญหูฟังมี IPX4 กันละอองน้ำกันเหงื่อใส่ออกกำลังกายได้เลยสเปคของ soundpeats Clear นะครับ เป็นหูฟัง Dynamic Driver ขนาด 12 มิลลิเมตรครับ เชื่อมต่อด้วยบลูทูธ 5.3 ระยะการใช้งานก็อยู่ที่ 10 เมตรนะครับ รองรับไฟล์อย่าง AAC SBC ส่วน Frequency Range นะครับ อยู่ที่ 20 Hz จนถึง 20,000 Hz ครับ พร้อมแบตเตอรี่การใช้งานเนี่ยก็ยาวๆไปที่ 7 ชั่วโมงครับ แล้วก็ถ้ารวมในเคสชาร์จด้วยจะได้สูงสุดที่ 40 ชั่วโมงยาวๆเลย ส่วนการชาร์จแบตให้เต็มนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง ตัวหูฟังนะครับมีไมค์ข้างละ 2 ตัวพร้อมกับรองรับเทคโนโลยี ENC นะครับ อันนี้จะช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างขณะคุยโทรศัพท์เรามา test ไมค์กัน
test ไมค์ของหูฟัง soundpeats Clear กันดูนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้อันแรกก็จะเป็นenvironment ที่เงียบๆ ไม่มีเสียงดังอะไรรบกวนนะครับ สวัสดีครับ ผม Q TAYMEE ครับ แล้วก็ test ไมค์ soundpeats Clear ตัวนี้นะครับ ในขณะที่ผมเปิดเครื่องฟอกอากาศแบบแรงลมแรงสุด แล้วก็เปิด YouTube ไว้ข้างๆด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับ ผม Q TAYMEE ครับ
หูฟังตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ที่เวลาเอาหูฟังออกเนี่ยคอนเทนต์ต่างๆ เพลงต่างๆ ก็จะไม่หยุดเล่นเองนะครับ อันนี้แจ้งไว้ รุ่นนี้มี game mode มาให้ด้วยนะครับทำให้เวลาใช้งานเนี่ยเสียง delay ลดลงมาอยู่ที่ 90 millisecond ซึ่งจากการทดสอบก็ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ เล่นแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่า delay อะไร ใครที่เล่นเกมก็ไม่ต้องห่วงครับ ลองเอาไป test ดูหนังดูนะครับ เสียงก็ไม่ delay เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้อีก 1 ขั้นนะครับ ทั้งเกมทั้งดูหนังฟังเพลงก็ได้หมดเลย ที่เจ๋งเลยก็คือยังให้ควบคุมระบบสัมผัสมาด้วยในราคานี้นะครับ ซึ่งบริเวณจุด touch จะอยู่ตรงโลโก้ของ soundpeats นั่นเองครับ การควบคุมก็มีอย่างการแตะ 2 ครั้งเพื่อเล่นหรือว่าหยุดเพลงครับ แตะหูฟังข้างขวาค้างไว้ 1.5 วิเป็นการเล่นเพลงถัดไป แตะหูฟังข้างซ้าย 1.5 วิเล่นเพลงก่อนหน้า แตะหูฟังข้างขวา 1 ทีเป็นการเพิ่มเสียงครับ แตะหูฟังข้างซ้าย 1 ทีลดเสียง แตะหูฟังขวา 3 ครั้งก็จะเป็นการเรียก voice assistant ครับ และแตะหูฟังข้างซ้าย 3 ครั้งก็จะเป็นการเปิดปิด game mode ในการเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานต้องใช้แอปพลิเคชัน soundpeats นะครับ ซึ่งก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ตัวแอปพลิเคชันก็สามารถดูสถานะของแบตเตอรี่ของหูฟังได้นะครับ มีเป็น EQ preset นะครับ ให้เลือกหลากหลายแบบเลยที่เขาเซตมาให้แล้วก็สามารถใช้ที่เขาตั้งมาได้ด้วย หรือจะ Custom EQ นะครับ ก็ปรับเองได้เช่นกัน แถมยังมี Adaptive EQ นะครับ อันนี้เป็นการเหมือนปรับ EQ ให้เฉพาะของหูแต่ละคนเลยนะครับ ก็ต้องเข้าไปทำการ testing ที่เขามีให้ test นะครับ ซึ่งเขาจะปล่อยเสียงมาตามความถี่ต่างๆ พอเราได้ยินเนี่ย เราก็กดว่าเราได้ยินนะครับ มันก็จะวัดไปเรื่อยๆว่าหูเราเป็นยังไง แล้วก็เซต EQ ออกมาให้เราครับ
พูดถึงเรื่องของเสียงกันดีกว่านะครับ ถ้าในเรื่องของเบสนะเขามาแบบหนานุ่มนะครับ ไม่ได้มาแบบกระแทกปึงปังอะไรนะครับ แล้วก็ลูกเบสเนี่ยขนาดกลางๆขับย่าน sub ได้ดีประมาณนึงนะครับ ความกระชับระดับกลางๆยังไม่ถึงขั้นดีมาก เสียงกลางเสียงร้องเนี่ยความคมชัดอยู่ในระดับกลางๆนะครับ ก็คือไม่บางไปไม่หนาไปกำลังพอดี รายละเอียดของปลายเสียงเองก็คมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นบาดหูนะครับ ก็คือเก็บตัวได้ดี เสียงร้องกับเครื่องดนตรีเนี่ยก็แยกตัวกันได้ดีนะครับ ไม่ทับซ้อนให้ sound แบบกว้างๆพอสมควรเลยครับ เสียงแหลมก็มีความใสนะครับ เครื่องดนตรีนี่มาแบบคมชัดมากนะครับ เก็บหางเสียงนี่เก็บได้ดีมากเลยนะครับ ไม่บาดหูเลย แล้วก็เสียงแหลมเนี่ยแยกตัวออกจากย่านอื่นๆ ได้อย่างชัดเจน เวทีเสียงขนาดกลางๆนะครับ โดยรวมแล้วเสียงก็เคลียร์ดีนะครับ ฟังสบายหูดี ส่วนมิติเสียงนะครับ ก็เรียกว่าทำมาใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีการแยกตำแหน่งของเครื่องดนตรีต่างๆ ได้อย่างดีนะครับ แล้วก็แยกเสียงร้องออกมาได้อย่างดีเช่นเดียวกัน SoundPEATS Clear ตัวนี้ย้ำว่าราคา 799 บาทนะครับ มากับความสามารถขนาดนี้ขายได้ยังไงนี่ผมยังตกใจไม่หายเลยนะครับหูฟังราคาไม่ถึงพัน แต่ว่าจัดความสามารถ touch screen ต่างๆ ดีไซน์ที่เรียกว่า futuristic ขนาดนี้ ย้ำเลยว่าฟังไม่ผิด 799 บาทครับ ใครมองหาหูฟังงบไม่เกิน 1,000 บาท แต่ได้ความสวยงาม futuristic ขนาดนี้พร้อมกับการใช้อย่างเล่นเกมดูหนังฟังเพลง ครบหมดแบบนี้นะครับ แนะนำเลยกับ soundpeats Clear ตัวนี้ 799 บาทเท่านั้นเอง